วิธีการแต่งแม่นนั้นก็มีมากมายทั้งแบบราคาประหยัดลากยาวจนถึงหมดเป็นหมื่นเป็นแสน โดยผมจะเริ่มจากวิธีการง่ายๆก่อน นั่นคือการซีลลม ซึ่งนอกจากจะช่วยทำให้ปืนแรงขึ้นแล้ว การซีลลมยังมีส่วนช่วยทำให้ปืนยิงแม่นขึ้นอีกด้วยทำให้ลมที่ออกจากปืนในแต่ละนัดนั้นมีความสม่ำเสมอ ไม่มีการรั่วไหลของลมตามจุดต่างๆของปืน วิธีการต่อมานั้นแสนประหยัดก็คือการประคองท่อในนะครับ วิธีการนี้หลายคนอาจจะมองข้ามไป การประคองท่อในนั้นถือมีความสำคัญโคตรๆเลยก็ว่าได้ มันช่วยให้ท่อในของปืนแนบสนิทไปกับท่อนอกไม่เกิดการสั่นตอนที่เราลั่นไกออกไป 3. การแต่งท่อรีดหรือท่อยาว ท่อรีดคือหนึ่งในของแต่งที่เกือบทุกคนที่เล่นบีบีกันนั้นล้วนต้องการ ท่อรีดนั้นช่วยให้ปืนของเราแม่นขึ้นมากๆ เพราะว่าขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของท่อในเล็กลง จึงบีบขอบเขตวิถีของลูกกระสุนให้แคบลง ในส่วนของความยาวท่อในนั้นก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ช่วยทำให้ปืนเรายิงได้แม่นขึ้นเช่นกัน ยิ่งท่อในยาวก็ยิ่งยิงแม่นขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องสัมพันธ์กับปริมาณลมของกระบอกสูบด้วย 4. ชุด hop และยาง hop ชุด hop และยาง hop เป็นอุปกรณ์ส่วนหนึ่งที่มีผลต่อความแม่นยำมาก ชุด hop นั้นช่วยได้ทั้งในส่วนของการซีลลม ตำแหน่งการป้อนลูก การปั่นลูก ระยะการยิง เรียกได้ว่าเป็นของดีที่ควรเปลี่ยนเลยก็ว่าได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบางครั้งการใช้ของเดิมๆก็อาจจะดีอยู่แล้ว ซึ่งไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนหากงบประมาณไม่พอ เพราะชุด hop แต่งบางตัวนั้นก็เรียกว่าแพงจริงอะไรจริง แพงโคตรๆแบบที่ว่าสามารถซื้อปืนได้อีกกระบอกหนึ่ง หรืออาจจะเลือกเปลี่ยนเฉพาะยาง hop ก่อนก็ได้ แล้วค่อยเปลี่ยนชุด hop ทีหลัง ข้อควรระวังในการเลือกซื้อชุด hop ก็คือตรวจสอบให้ดีว่าปืนเราใส่ชุด hop นั้นได้ และสามารถใช้กับท่อในที่เรามีอยู่อย่างถูกต้อง เพราะบางยี่ห้อบางรุ่นชุด hop sniper นั้นแต่ใช้กับท่อในไฟฟ้าก็มี ต้องเช็คให้ดีก่อนที่จะเลือกซื้อนะครับ
To infinity and beyond!